สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าว Home News ค่ะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบกับคุณพงษ์ธรทองแสนและดิฉันผ่องนภาวรวาลัยค่ะ
ครับแรกวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จเยี่ยมการดำเนินงานโครงการ To be Number One ที่จังหวัดอุดรธานีครับ เมื่อวานนี้ครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศถึงสนามบินกองบิน ยี่สิบสาม อุดรธานีโดยนายคมสันเอกชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำประสบนิกรทุกหมู่เหล่าเฝ้ารับเสด็จจากนั้นเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังห้องสมุดประชาชนเทศบาลนครอุดรธานีโดยนายชยพลธิติศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายอิทธิพลตรีวสุวรรณข้าราชการและประชาชนเฝ้ารับเสด็จ เทศบาลนครอุดรธานีได้ก่อตั้งอาคารห้องสมุดประชาชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แก่เด็กเยาวชนประชาชน และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นขึ้นเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเปิดพื้นที่ให้เยาวชนมีสถานที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์เช่นการสอนศิลปะการป้องกันตัวงานประดิษฐ์ต่างๆการพัฒนาบุคลิกภาพปัจจุบันก็มีสมาชิกจำนวน หนึ่งพัน คนครับ จากนั้นเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนเทศบาล หก เพื่อเปิดศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นของโรงเรียนและก็ผู้ว่าราชการจังหวัดครับได้เบิกผู้ทูลเกล้าถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One เข้าเฝ้ารับประทานเข็มที่ระลึกและโล่ประธานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พร้อมกันนี้ได้พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประทานนิตยสาร To be Number One ให้กับชาวอุดรธานีที่สมัครเป็นสมาชิกจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบหก คนครับ จังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินโครงการ To be Number One มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีเป้าหมายในกลุ่มอายุ สิบถึงยี่สิบสี่ ปีจำนวน สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน มีชมรม To be Number One ในสถานศึกษาสถานประกอบการและขยายเครือข่ายไปยังทุกบ้านชุมชนตำบลอำเภอรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ชมรมและจะมีสถานที่บำบัดรักษาผู้ติดยาสารเสพติดครบทุกแห่งประเภทผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด แห่งจากการดำเนินงานที่เข้มแข็งครับส่งผลให้จังหวัดอุดรธานีได้รับรางวัลมากมายเช่นโรงเรียนบ้านท่าสมอำเภอน้ำสมชนะเลิศการแข่งขัน To be Number One Teen Dancercise Thailand Championship สองพันสิบ รุ่น Pre-Teen Age ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับแล้วก็โรงเรียนเทศบาลหนึ่งหนองใสสังกัดเทศบาลตำบลหนองบัวชนะเลิศการแข่งขันในปี สองพั พันสิบเอ็ด จังหวัดอุดรธานีจึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นจังหวัด To Be Number One ดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมประกวดชิงถ้วยประธานเพื่อก้าวจากจังหวัดดีเด่นเป็นจังหวัดต้นแบบต่อไปครับ
จากนั้นเสด็จพระดำเนินเยี่ยมชมนิทรรศการ Be Number One ของสถานศึกษาหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยนายประพันธ์พลแพงขวาผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล หก กราบทูลถวายรายงานว่าโรงเรียนได้เริ่มดำเนินกิจกรรม To Be Number One มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีกิจกรรมรณรงค์ป้องกันแก้ปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น ปลูกฝังทัศนคติเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบรวมทั้งขยายบริการศูนย์ไปยังเครือข่ายในสังกัดเทศบาลนครอุดรธานีรวม เก้า แห่ง รวมมีสมาชิกชมรมทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คน ส่งผลให้ชมรม To Be Number One โรงเรียนเทศบาล หก ได้รับคัดเลือกเป็นชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาดีเด่น ระดับจังหวัด และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับภาค ในโอกาสนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ประทานพระอนุญาตให้สมาชิกชมรม To Be Number One ใครติดยายกมือขึ้น จากศูนย์บำบัดยาเสพติดอุดรธานี และค่ายกุลสตรีเข้าเฝ้า และทรงทอดพระเนตรนิทรรศการ การดำเนินโครงการ การจัดกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น และร่วมร้องเพลงกับวงดนตรีคอนเสิร์ต และประทานพระอนุญาตให้สมาชิกอาสาสมัครสมาชิกศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น กราบทูลถวายรายงาน การดำเนินงานของศูนย์ ซักถามปัญหาต่างๆ พร้อมประทานคำแนะนำ และมีดำรัสแก่สมาชิก เพื่อให้เกิดขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน จากนั้นเสด็จแสดงคอนเสิร์ตร่วมกับศิลปิน ณ อาคารกีฬากาญจนาภิเษก ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครอุดรธานี โดยมีเยาวชนประชาชนในจังหวัดอุดรธานีร่วมชมคอนเสิร์ต ขอบคุณคุณวิเชียรค่ะ และหมดเวลาของข่าว Home News ประจำวันนี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ วันนี้เราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ